My name is Mister Dechat Puangkes. My work is like motorcycle taxi. I drive motorcycle taxi on Sukhumvit Soi seventy-one Road. ผมเป็นคนที่ชอบภาษาอังกฤษครับ คือถ้าเราสนใจจริงๆ เรารักจริงๆ เราชอบจริงๆ เราจะไม่มีวันเบื่อนะครับ ก็คือเริ่มจากซื้อหนังสือ Dictionary มาอ่าน แล้วก็ท่องจำคำศัพท์ให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็สังเกตจากป้ายข้างทางนะครับ ป้ายบอกชื่อถนน ป้ายบอกชื่อซอย หรือว่าป้ายบอกชื่อบริษัท ก็จะมีภาษาไทยข้างบนภาษาอังกฤษข้างล่าง ก็หัดเรียนรู้จากตรงนั้น แล้วก็จดจำเอาตรงนั้นนะคำสะกดนะครับ สำหรับอุปสรรคว่าเราขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรืออาชีพอะไรก็แล้วแต่ ผมว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคนะครับสำหรับการเรียนหรือว่าการศึกษาด้วยตัวเอง เราสามารถที่จะเข้าไปอ่านแอปหนังสือความรู้หรือว่าแอปสอนภาษาอังกฤษ หรือว่าแอปสอนเรื่องราวต่างๆ And I learn about social network by myself also. I like to reading a book. I reading about social network, like to register for Facebook or Twitter, find me on internet. ก็มีงานเพิ่มขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราใช้พวกโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ว่าจะเป็นในเว็บบอร์ด หรือว่า Facebook Twitter อย่างเงี้ยลูกค้ามาจากทางอินเทอร์เน็ตก็มาเยอะนะครับ ทุกวันนี้นี่ผมก็มีโอกาสนะครับ ทางวิทยาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมินะครับ ท่านมองเห็นว่าผมเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือชอบเรียนรู้นะครับ ท่านก็ให้ทุนปริญญาตรี สี่ ปีกับผมนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เรียนอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์ แม้ว่าการเรียนจะยากขึ้นไปแค่ไหนก็จะสู้สู้ต่อไปครับ ไม่มีวันที่จะท้อครับ เพราะว่าได้เรียนแล้วครับวันนี้สมหวังแล้วครับได้เรียนปริญญาตรีแล้วครับ